วันนี้เราก็จะพามาดูการเจาะเลือดเด็กแรกเกิดกันนะคะ วันนี้เราจะเจอเด็กที่มีเส้นให้เราเจาะไหม สุ่มมาเลย อ่า ได้เบบีน้องลูกสาว หาเส้นกันก่อนเลยค่ะ มีไม้เช็ดแอลกอฮอล์ เลือกเข็มเบอร์ ยี่สิบห้า นะคะ อ่า เล็งเส้นกันค่ะ เล็งเส้นกัน แทงเข้าไปเลย เลือดออกมาแล้ว เราใช้คิ้วฮีมาโตคริตนะคะ ดูดเอาเลือดนะคะ มันก็จะไหลตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ใส่ประมาณ สามส่วนสี่ของทิวเลือดนะคะ เพื่อจะเอาไปปั่นดูค่าเหลือง แล้วก็ความเข้มข้นเลือดของน้องค่ะ อ่า ได้ครบสองหลอดแล้ว เราก็ปิดปัตเตอร์ แล้วก็ดึงเข็มออกนะคะ เป็นอันเรียบร้อย เบบีร้องไห้นิดเดียว หวานเลย ขอบคุณค่ะ